นี่ มันสตาร์ทเองเห็นไหมกุญแจมันแหมสตาร์ทยากอะไรล่ะพ่อ
ไม่มันต้องสถานีสตาร์ท
โอ้รถไม่ล็อกคอ
ผมว่าแกบอกให้รอแป๊บนึงครับ ขอโทษทีครับ
ไทยก็เป็นอย่างนั้น ต่างประเทศปิดหน้าตำรวจแต่เปิดหน้าผู้ต้องหา
ใช่ปิดหน้าตำรวจ
แต่ตำรวจประเทศไทยนี่มันแปลก
ไม่รู้เขาเอาบันทึกจับกุมไว้ไหน
หืม
ไม่รู้เขาเอาไว้ไหนครับไม่ได้ใส่
นี่มันยังไม่รับเลยแน่ไอ้เหี้ย
แล้วตัวผู้ต้องหาเราไม่ได้ความ
มีอันไหนที่โดนทำลายเบ้ากุญแจอะไรพี่ก็ชี้ไปได้เลย
อ่าครับ
คันนี้นี่ คันนี้นี่ ถูกลักไปทั้งคันแล้วเราไป ตามคืนได้จาก ร้านรับซื้อนะครับ ส่วนจังหวะพอดีก็เลยไม่สามารถเอารถไปได้ส่วนคันนี้เนี่ยเป็นรถเป็นยานพาหนะของผู้ต้องหาที่ใช้ในการก่อเหตุก็ลักมาเหมือนกัน
อ๋อลักมา
ลักมาแล้วก็ใช้ก่อเหตุในในสี่พื้นที่ของของปทุมธานีทั้งทั้งหมดนะครับ
นี่ มันสตาร์ทเองเห็นไหมกุญแจมันแหมสตาร์ทยากอะไรล่ะพ่อ
มันต้องสถานีสตาร์ท
โอ้รถไม่ล็อกคอ แล้วตัวเองก็นั่งอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยไม่ไม่ได้ดูอะไรเลย ยอมเลย
คนนั้นก็เห็น
ดูดิคนก็เห็นมันก็ขับไปเฉยๆแหละดูดิ
ผมไม่สังเกตพี่
ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาจำนวนสองราย ซึ่งต้องหากระทำผิดในข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยใช้ยานพาหนะนะครับ ซึ่งเราสืบทราบว่าแก๊งนี้นะครับ ใช้ชื่อว่าแก๊ง อาร์มใหญ่กับแก๊งอาร์มเล็กนะครับ โดยตอนนี้เราจับกุมได้สองคน แล้วผู้ร่วมกระทำความผิดอีก เราก็จะทำขยายผลออกหมายจับต่อไปนะครับ แล้วเราทราบว่าเนี่ยตอนนี้ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี จำนวนทั้งหมดสี่คดีนะครับ ที่เราทราบมาก็คือทั้งสภ.คลองหลวงสภ.ธัญบุรีสภ.คูคต และสภ.ประตูน้ำจุฬานะครับ ตอนนี้เราทราบว่าขยายผลได้แล้วสภ.ละหนึ่งคดีนะครับ แต่จะมีการติดตามขยายผลจับกุม ในผู้ร่วมกระทำผิด และก็คดีต่อๆไปอีกครับ
ทั้งหมดในกลุ่มนี้มีผู้ร่วมกระบวนการทั้งหมดกี่คนครับ
ตอนนี้เราสืบทราบได้แล้วจำนวนสี่คนนะครับ เป็นชายสองหญิงสองนะครับ
แล้วเขาบอกไหมครับว่าเอารถไปขายที่ไหนฮะ
เอ่อเบื้องต้นก็เอา ไปขาย